นี่ก็เป็นรอบแรกจ้า ยังหมานคือเก่าจ้า เป็นผลงานของรอบที่สองจ้า ก็ถือว่าหมานคือเก่าจ้า ได้บ่หลายแต่ว่าได้ตัวใหญ่จ้าพี่น้อง เป็นรอบสามจ้า ส่อนบ่โดนจ้าพี่น้อง บ่พอฮอด 2 นาทีจ้า เพราะว่าฟ้าฮ้องฝนก็สิตกจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 จ้า มื้อนี้ก็ได้มาเลาะป่าคือเก่าจ้า มาเลาะส่อนฮวก ก็ขึ้นมาฮอดหนองเลยจ้า มื้อนี้ก็เดินทางกับแม่นิกพาเลาะคือเก่าจ้า มาลุ้นมาชมกับสาวออนเบิ่งนะจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่จ้า นี่ก็เป็นรอบแรกจ้า ก็ยังหมานคือเก่าจ้า ฮวกหางดำ ฮวกกบ ฮวกเขียดตะปาดจ้า ตัวใหญ่ๆ เด้อเนาะแม่นิกเนาะ
จ้า
ฮวกกบจ้าพี่น้อง ตัวใหญ่ขนาดจ้า อุ๊ย งามขนาดเนาะแม่นิก
จ้า
ฮวกเขียดตะปาด ฮวกหางดำ ฮวกกบ เอาฮวกกบมาโชว์แหน่แม่นิก มีบ่ เห็นบ่ อุ้ย
นี่
ฮวกกบจ้าพี่น้อง ตัวใหญ่ขนาดจ้า ใส่กะต่าเลยจ้า มื้อนี้กะสิบ่หลายเท่ามื้อแรกจ้า
เพราะว่ามันกะเบิดแน่เนาะสาวออนเนาะ
จ้า
มันก็เป็นขา หนีก็หลาย
ฮวกกบกับฮวกเขียดตะปาดเพิ่นก็อยากเป็นขาแน่เลยจ้ะ นี่ก็เป็นรอบแรกจ้า ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยจ้า ฮวกกบ ฮวกหางดำ ก็ไปลุ้นรอบที่สองกันจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่จ้า หลังจากที่สอนขึ้นมา ที่แรกก็สิเป็นลักษณะนี้จ้ะพี่น้อง ก็ต้องเก็บขี้เหงื่อออกก่อนจ้ะ เก็บใบไม้ เก็บกิ่งไม้ออกก่อน บางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ย้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่รำคาญ แต่ว่ารอบนี้ก็หมานอยู่จ้ะ ฮวกกบคือเก่าจ้ะ ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ ฮวกเขียดตะปาด ฮวกกบ ฮวกเขียดตะปาดจ้ะ สาวออนก็สิเก็บใบไม้ออกก่อนจ้ะ สิมาถ่ายให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งอีกว่า รอบที่สองได้น้อยได้หลายส่ำใดจ้า เก็บเศษใบไม้ เก็บเศษใบตองออกก่อนจ้ะ
ขี้เหงื่อก็หลาย บักหอยก็หลายเนาะสาวออนเนาะ
จ้า บักหอยหน่วยใหญ่ๆ นี่แม่เนกเอาบักหอยมาโชว์แหน่
จ้ะ
หน่วยบักหอยจ้ะพี่น้อง ใหญ่ขนาดจ้ะ แต่ว่าบักหอยช่วงนี้เพิ่นจ่อยจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่เอาจ้ะ เอาแต่ฮวก ก็รอลุ้นความหมานของรอบที่สองเนาะจ้า นี่ก็เป็นผลงานของรอบที่สองจ้า ก็ถือว่าหมานคือเก่าจ้า ได้บ่หลายแต่ว่าได้ตัวใหญ่จ้าพี่น้อง ฮวกกบตัวงามๆ เลยจ้า เก็บเศษใบไม้ เก็บเศษใบตองออกเบิดจ้า ก็หมานคือเก่าเนาะแม่เนกเนาะ
จ้า
รอบที่สองจ้า
บ่หลายแต่ว่าโตมันงามเนาะ
จ้า ก็ไปลุ้นกันอีกจ้า ว่ารอบที่สามสิได้สิหมานบ่จ้า สอนได้สองรอบเลยจ้า นี่ก็เป็นรอบสามจ้า สอนบ่โดนจ้าพี่น้อง บ่พอฮอด 2 นาทีจ้า เพราะว่าฟ้าฮ้องฝนก็สิตกจ้าพี่น้อง พอดีสาวออนใส่ตุ่มไว้จ้า สิลงไปยามตุ่ม ย้านน้ำเอาตุ่มหนีจ้าพี่น้อง ก็เลยสอนคราวเดียว แต่ว่าคราวเดียวก็คุ้มอยู่เด้อพี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆ จ้า ฮวกเขียดตะปาดจ้า ผลงานของฮวกในมื้อนี้ก็ได้เคิ่งกะต่าจ้า ก็มีฮวกกบตัวใหญ่ๆ ฮวกเขียดตะปาด ฮวกหางดำบ่ค่อยมีจ้า บ่ค่อยมีคือมื้อมาสอนมื้อแรก แต่ว่าฮวกกบนี่ยังโตใหญ่คือเก่าจ้า แต่ว่าเพิ่นก็เป็นขาเลยจ้า มื้อนี้ฮวกก็ถือว่ายังหมานคือเก่าจ้า หมานโตใหญ่ๆ เลยจ้ามื้อนี้ พอดีสาวออนได้ตุ่มมาสองหลังจ้าพี่น้อง ลองมาใส่เบิ่ง ก็หมานอยู่จ้า หมานปลาซิวเข้า ตัวใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้า แต่ว่าสาวออนบ่ได้ถ่ายตอน ตอนใส่สาวออนก็บ่ได้ถ่าย ตอนยามสาวออนก็บ่ได้ถ่ายเด้อจ้า เพราะว่าเอาโทรศัพท์ไว้รถจ้า น้ำหลาย ย้านเปียกจ้าพี่น้อง ก็เลยเอาแต่ผลงานมาให้เบิ่งจ้า ปลาซิวขาวตัวใหญ่ๆ จ้าพี่น้อง ปลาซิวขาวน้ำใหม่จ้า ไผชื่นชมคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวออนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ